ฮัลโหลโหลโหล test test ฮัลโหล test สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่รายการ BKMTH Channel คุณพบเกม <laughs> เกมอะไรล่ะ คุณพบผมนะครับผม อ่า ช่อง BKMTH Channel นะ วันนี้จะเอ่อมาขอบคุณนะครับผม อ่า สี่ร้อย Subscriber นะครับผมโอ้โหช่องเรามาถึง สี่ร้อย Subscriber นะครับผมเข้ามาติดตามผมก็ขอบคุณนะครับผมก็ ผมก็จะบอกบอกว่าเอ่อช่วงนี้ก็จะมีเกมครับ ซีรีส์ใหม่คือ Stray นะครับผม เปิดให้เล่นวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับผมก็แวะมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะครับผม สี่ร้อย Subscriber นะฮะ <laughs> ก็ไว้เจอกันนะครับผมเกม Stray นะครับผมในวันที่ ยี่สิบ นี้นะครับผมใครที่รอชมก็สามารถรับชมได้ที่ช่องผมได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับผม บ๊ายบายครับ